ตอนที่ 37 ข้อตกลงระหว่างเราหวังว่าคงไม่ลืม หลังจากที่จัดของที่ซื้อเสร็จหลี่เล่อเยียนก็แอบมาพักสายตา เพราะวันนี้เธอเดินค่อนข้างเยอะ แต่ก็ถือโอกาสสำรวจเมืองไปด้วย เมื่อถึงเวลาอาหารเย็น หลี่เล่อเยียนลุกขึ้นมาห่อเกี๊ยว ทำเกี๊ยวน้ำเป็นมื้อเย็น ใส่ไส้หมูสับเห็ดหอม แล้วก็ไส้ผัก เธอทำจำนวนเยอะพอสมควร เพราะจะได้ทำแบ่งบ้านรองด้วย คุณช่วยเอาเกี๊ยวน้ำไปให้บ้านนารองหน่อยได้ไหมคะ หลี่เล่อเยียนให้ยางมิงเฉิงเป็นคนนำเกี๊ยวไปให้ครอบครัวน้าชาย เกี๊ยวแค่นี้จะไปพออะไรกัน คนตั้งเยอะ หล่อนหิ้วของเข้าบ้านวันนี้หลังแทบหัก แต่แบ่งมาเพียง2 ชามเนี่ยนะ น้าสะใภ้อย่างไม่พอใจ คุณแม่คะ แต่หนูว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ สะใภ้ใหญ่พูดกับแม่สามี ยางมิงเฉิงเป็นคนเอาเกี๊ยวมาส่ง แต่เขาไม่ได้อยู่นานเพราะกลัวว่าหลี่เล่อเยียนจะหิว แค่นี้จะไปพอถึงพรุ่งนี้ได้อย่างไรกัน วันนี้กินแค่ครึ่งเดียว ผู้หญิงกินเพียงคนละ4 ตัว ที่เหลือเก็บไว้สำหรับพรุ่งนี้ เรื่องอะไร หล่อนจะให้พวกไม่มีผลประโยชน์กินอิ่มท้อง สะใภ้ใหญ่บ้านรองได้แต่กรอกตาไปมา แต่ไม่กล้ามีปากเสียง เพราะเธอในตอนนี้นั้นถือว่าเป็นคนไร้ประโยชน์ที่สุด ท้องแก่ใกล้คลอดทำให้ทำงานไม่ได้ เธอรู้สึกดีไม่น้อยที่พ่อสามีถือขาหมูชิ้นโตมาให้ บอกว่าหลี่เล่อเยียนเป็นคนฝากมาให้บำรุง ขาหมูใครบ้างล่ะจะไม่อยากได้ ยิ่งตอนนี้เธอท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว กลัวว่าจะไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน เพราะจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แม่คะ พี่เขาจะเข้ากรมวันไหนล่ะคะ ลูกสาวคนเล็กอย่างหยางเซินซินเอ่ยถามขึ้น ฉันจะไปรู้หรือ ตั้งแต่มีเมียมันก็ไม่สนใจหัวฉันแล้วล่ะ เธออดที่จะกระแนะกระแหนไม่ได้ เงินฉันหมดแล้วค่ะ แม่ให้ฉันก่อนได้ไหมคะ ตอนนี้พี่มีเมียแล้วฉันไม่กล้าขอหรอก ปกติเธอจะขอเงินเขาเป็นประจำ เวลาที่เขากลับมาบ้าน แกก็ไปขอเขาสิ เคยทำตัวอย่างไรก็ทำแบบเดิม อีกอย่างฉันไม่มีให้หรอก มีแต่พวกไร้ความสามารถ แล้วเธอก็ทำทีเป็นโมโหอีกรอบ ค่าใช้จ่ายไม่ลด แต่รายได้ลดลง เธอปวดใจเป็นอย่างมากตอนแรกแต่งหลานสะใภ้เข้ามา เธอกะว่าจะให้หล่อนเรียนรู้งานช่วยเลี้ยงหลานที่กำลังจะคลอด กลายเป็นว่าหล่อนหัวหมอ ตัดช่องน้อยไปก่อนซะนี่ สองสามีภรรยากินเกี๊ยวน้ำกัน เธอรู้สึกอึ้งกับความสามารถในการกินของสามีมาก หลี่เล่อเยียนกินเกี๊ยวไป6 ตัว แต่ฝั่งของสามีเธอนั้นกินเข้าไปทั้งหมดเกือบจะ15 ตัวแล้ว ไข่ต้มอีก2 ฟอง สงสัยคงต้องหาลู่ทางทำเงินแล้วล่ะไม่อย่างนั้นลำพังแค่เงินเดือนของเขาคนเดียวคงจะลำบากแน่ ภรรยาครับ หวังว่าวันนี้คุณคงไม่ลืมที่เราตกลงกันนะ ยางมิงเฉิงอาบน้ำเสร็จเดินเข้ามาหาภรรยาที่นอนหลับพักสายตาในห้องนอน ตกลงเรื่องอะไรคะ เธอที่กำลังจะเคลิ้มหลับเพราะอากาศกำลังเย็นสบาย แต่กลับจำไม่ได้ว่าลืมอะไรไป วันนี้เราไปที่โรงพยาบาลมาแล้ว หมอบอกทำได้ครับ เลอเยียนตาโตขึ้นมาทันที เธอลืมเรื่องนี้ไปซะสนิทเลย เพราะตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขาไม่มารุ่มร่ามเลย นอกจากขอคุยกับลูกช่วงก่อนนอน อ๋อ ค่ะ จะให้เธอตอบว่าอะไรล่ะ มาเลยค่ะสามีเข้ามาทักทายลูกเลยค่ะ อย่างนั้นหรือ หลังจากได้รับคำตอบจากภรรยา เขาทึกทักเอาเองว่าเธออนุญาตแล้ว ก็ขึ้นคร่อมร่างของเธอทันที ตอนนี้ตัวเธอเกร็งแข็งทื่อ แล้วใจก็เต้นแรงมาก ยางมิงเฉิงเอามือไปสัมผัสปอยผมที่ปิดหน้าภรรยาออก จากนั้นก็ก้มลงจูบหน้าผากเบาๆ แล้วค่อยๆไล่ลงมายังกรอบหน้า ตา จมูก และค้างไว้ที่ริมฝีปาก พร้อมทั้งกระซิบเบาๆ ไม่ต้องเกรงหรอกครับ ผมจะทำให้นุ่มนวลที่สุด ในขณะที่พูด ปากของเขาและเธอขบสัมผัสกันไปมา แต่พอเขาพูดจบ เขาเริ่มประกบเข้ากับริมฝีปากเธอทันที ยางมิงเฉิงทำได้อย่างที่พูดจริงๆ คือทำแบบนุ่มนวล จนทำให้เธอเคลิ้มให้ความร่วมมือบ้าง เพราะเธอยังอ่อนหัด แต่เขาเล่นจับเธอพลิกไปมา จนเธอจะหลับกลางอากาศอยู่แล้ว ไม่เหนื่อยบ้างหรืออย่างไรกัน หลังจากที่เขากินเธออิ่มแล้ว หลี่เล่อเหยียนก็เข่าอ่อน แทบจะไม่มีแรงเดิน แต่เธอต้องการที่จะไปล้างตัว เพราะรู้สึกนอนไม่สบายตัวเท่าไหร่ ยางมิงเฉิงที่สมใจก็ยิ้มแก้มปริ ซ้ำยังใจดีอุ้มภรรยาไปยังห้องน้ำช่วยเธอล้างตัว แต่ไม่รู้ว่าล้างกันแบบไหน ถึงถูกเขาจับกินอีกรอบ เธอรับรู้แล้วว่าไม่ควรปล่อยให้เขาหิวนานเพียงนี้ เพราะเมื่อหิวเขาก็จะกินอย่างไม่รู้จักอิ่ม เขาบอกว่าเธอใจร้าย ไม่ให้ทักทายลูกเลย ต้องชดเชยเวลาที่เสียใจ เดิมทีเล่อเยียนเป็นคนที่ตื่นเช้ามาก ตี 4:30เธอก็จะรู้สึกตัวแล้ว แต่วันนี้เกือบจะ7 โมงที่เธอเพิ่งจะลืมตา เพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องหน้าอยู่ เมื่อลืมตาถึงกับต้องหลับตาลงอีกรอบ พร้อมกับอาการเขินอาย ตื่นแล้วเหรอครับ ยางเมียงเฉิงที่นั่งข้างเตียง มือเท้าคางจ้องมองภรรยาเวลาเธอหลับ ตัวเขานั้นตื่นลุกขึ้นไปออกกำลังกายตั้งแต่ตี 5เพราะเขาเคยชินไปแล้ว หลี่เล่อเยียนใช้ผ้าห่มคลุมหน้า รู้สึกหน้าร้อนผ่าเมื่อคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ลูกคงหิวแล้วล่ะครับ คุณไปล้างหน้าเถอะ ผมทำกับข้าวไว้รอแล้ว เขาอมยิ้มกับท่าทีเขินอายของภรรยา เพียงแค่คิดถึงเรื่องเมื่อคืนก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ เขากำลังจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แล้ว คุณออกไปก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันตามไป เมื่อจัดการกับตัวเองเสร็จ หลี่เล่อเยียนก็ไปนั่งกินโจ๊กที่สามีเตรียมไว้ให้ พร้อมกับไข่ต้ม2 ฟอง วันนี้รู้สึกเพลียง่วงนอนตลอดเวลาเลย จึงลุกออกไปเดินสำรวจหลังบ้าน ว่าพอจะปลูกพืชผลอะไรได้บ้าง ฉันอยากปลูกผักไว้กินค่ะ เธอบอกกับยางมิงเฉิง ซึ่งนั่นหมายความว่าให้เขาช่วยทำแปลงผักให้หน่อย เดี๋ยววันนี้ผมจัดการให้ครับ น่าจะโตทันกินก่อนหิมะตกพอดี ปลูกผักใช้เวลาไม่นานน่าจะโตทันฤดูหนาวที่จะมาถึง ขอบคุณมากนะคะ จริงสิ คุณน้าสะใภ้ว่าอย่างไรบ้างคะ เรื่องที่เราแยกครัวออกมา จริงๆแล้วที่เธอทำเกี๊ยวไปให้ เพียงแค่อยากจะดูปฏิกิริยาของคนบ้านนั้นเท่านั้น เธอไม่ว่าอะไรหรอกครับ ผมเป็นเพียงหลานเท่านั้น ยางมิงเฉิงเป็นคนไม่ชอบพูดถึงคนอื่นเท่าไหร่ ถึงแม้จะรู้ว่าน้าสะใภ้ไม่พอใจก็ตาม แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะค่ะ ฉันเข้ากับคนอื่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ลีเลอร์เยียนยักไหล่เป็นอันเข้าใจ เมื่อเขาไม่สนใจ เธอก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากไป จริงสิครับ ผมมีอะไรจะให้ ช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาเห็นคุณยุ่งๆกับการดูแลแม่ ผมก็เลยยังไม่ได้บอก ยางมิงเฉิงจูงภรรยาเข้ามายังห้องนอน พร้อมกับยื่นกระเป๋าเงินและคูปองต่างๆให้กับเธอ อีก2 วัน เขาก็จะเข้าไปรายงานตัวที่กรมแล้ว ตอนนี้ในกระเป๋ามีเงินอยู่ทั้งหมด500หยวน เพราะเขาใช้มันหมดไปกับค่าสินสอด จากนั้นยังมีคูปองเนื้อ คูปองผ้าต่างๆอีกด้วย สวัสดิการของทหารถือว่าดีมากเลยทีเดียว เพราะต้องเสี่ยงชีวิตตลอดในขณะที่ปฏิบัติภารกิจ ตอนนี้หลี่เล่อเยียนมีเงินสินสอดรวมกับสินเดิมคือ 1,299 หยวน บวกกับเงินในมิติที่เก็บไว้จากการหาในค่ายชนบทคือ 1,900 หยวน แล้วยังมีเงินที่ยางมิงเฉิงให้เธอมาอีก 500 หยวน รวมตอนนี้เธอมีเงินเก็บในมือ 3,699 หยวน หลี่เล่อเยียนไม่ได้บอกสามีเลยด้วยซ้ำว่าสินสอดนั้นพ่อของเธอยกให้ทั้งหมด การได้ครอบครองเงินนี่มันช่างมีความสุขเสียจริง อีกไม่กี่วันเงินเดือนรวมทั้งเงินพิเศษที่ผมออกไปปฏิบัติภารกิจก็จะออกแล้วล่ะครับ คุณไม่ต้องห่วง แต่ผมควรต้องส่งให้แม่ของผมบ้าง คุณจะว่าอะไรหรือไม่ครับ ยางมิงเชิงรู้สึกเกรงใจภรรยา ถึงแม้ว่าเธอจะพูดกับเขาไปแล้วว่าเต็มใจ คุณรับผิดชอบพวกเขาอย่างไรก็ทำต่อไปเถอะค่ะ แต่อย่าให้มันมากจนเกินพอดีก็พอ เพราะพวกเรากำลังจะมีลูกแล้วนะคะ เธอไม่รู้ว่าเขาส่งเงินให้แม่เขาเท่าไหร่ในแต่ละเดือน จึงพูดดักทางไว้ก่อน ผมส่งเงินให้ที่บ้านเดือนละ20หยวนนะครับ แล้วก็มีบ้านนายยางอีกเดือนละ10หยวน สามีของเธอเงินเดือนเท่าไหร่กัน ทำไมถึงส่งให้เยอะถึงเพียงนี้ คุณจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะถามถึงเงินเดือนในแต่ละเดือนของคุณ หลี่เล่อเยียนลังเลที่จะถาม แต่คิดว่าตัวเองจำเป็นต้องรู้ ไม่หรอกครับ ตอนนี้เงินเดือนผมอยู่ที่เดือนละ80หยวน มันเพิ่งจะขึ้นมานะครับ ส่วนเงินพิเศษในแต่ละเดือนจะไม่เท่ากัน ผมเลยตอบไม่ได้ว่าใน1เดือนได้เงินเท่าไหร่ เคยได้มากสุด200หยวน น้อยสุด30หยวนครับ ตัวเขานั้นไม่คิดที่จะปิดบังอะไรภรรยาอยู่แล้ว เพราะต่อไปเธอต้องเป็นคนดูแลเรื่องเงินทั้งหมด ผมจะส่งให้แม่เดือนละ10หยวน ส่วนน้าหยางเหลือแค่5หยวน คุณว่าดีหรือไม่ครับ ให้คุณแม่20หยวนเหมือนเดิมเถอะค่ะ นับวันท่านยิ่งชราลง ทำงานหนักต่อไปไม่ได้นาน ส่วนบ้านคุณน้า ฉันคิดว่าควรหยุดให้ได้แล้วค่ะ เธอมองไม่เห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องจุนเจืออีกต่อไป เพราะเท่าที่ดูพวกเขาก็ไม่ได้ลำบากอะไร ออกจะสบายเกินไปเสียด้วยซ้ำ เงิน10หยวน สมัยนี้นับว่ามากพอสมควรเลยล่ะ หากนำมาใช้จ่ายในแต่ละเดือน ตามใจคุณแล้วกันครับ ยางมิงเฉิงเองก็เคยคิดที่จะหยุดช่วยเหลือ แต่คำว่ากตัญญูจึงไม่สามารถทำได้ แต่ในเมื่อเขามีครอบครัวแล้วก็คงต้องคิดถึงครอบครัวก่อน ส่วนคนอื่นช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วกัน